วันนี้แอดมินมาที่บ้านสวนบายใจหมู่ที่เจ็ดตำบลสลุยอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร ที่นี่เป็นสวนเศรษฐกิจพอเพียงของพี่เต๊ะนะครับเรามากับนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวมากับนายกเอก มากับคุณน้อยทวีลาภกาลาเกต ทีมงานคุณหมอชยุทธเราไปพบกับพี่เต๊ะเลยไปดูบรรยากาศเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมพี่เต้ครับขจรศักดิ์น้อยดอนไพรนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านบายใจหมู่ที่เจ็ดบ้านสวนทรัพย์ตำบลสลุยนะครับวันนี้ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่หลายๆท่านได้มาเยี่ยมชมนะครับคณะของดรสุรินทร์นะครับคุณอนันต์รำพันธ์นะครับและก็อีกหลายๆท่านที่บ้านที่นี่ชื่อว่าบ้านสวนบายใจ
ครับ
เพราะว่าอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำเราสบายใจก็คือมันบายใจอะนะถามว่าสุขแบบพอเพียงก็คือก็คือมีความสุขแบบพอเพียงตามอัตภาพของเราเองเราไม่ได้ร่ำได้รวยอะไรแต่เราพอเพียงแล้วเยี่ยงคำพ่อเยี่ยงคำพ่อนี่ก็หมายถึงคำสอนของในหลวงรเก้านะที่ท่านสอนเรื่องแนวเศรษฐกิจพอเพียงเราก็สุขแบบพอเพียงเยี่ยงคำพ่อสานต่อที่พ่อพระราชทานไว้ก็คือเราดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรทำงานบริษัทไม่รู้เรื่องพอมาถึงมาได้จับลึกได้เข้าไปอยู่ในพัฒนาชุมชนเนี่ยก็ได้ทราบว่าก็คือเศรษฐกิจพอเพียงก็คือนะครับ เอ่อเป็นกรอบแนวคิดที่ให้ทุกคนมุ่งที่ที่ให้ทุกคนที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้แล้วก็พัฒนาให้จนเกิดความยั่งยืนให้ดียิ่งขึ้นไป โดยเดินดำเนินชีวิตทางสายกลางนะตามหลักสามประการก็คือพอประมาณมีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันทุกท่านก็รู้ดีนี่คือคำสอนของพ่อที่ผมเขียนไว้
ครับ
เยี่ยงคำพ่ออ่ะเชิญด้านนู้นต่อครับอ่าด้านนี้
มีกิจกรรมอะไรบ้างที่นี่
อ่าด้านนี้ครับด้านนี้ครับด้านนี้เลยนี่ อ่าอันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อหมดนี่ครับกิจกรรมบ้านบายใจ นะครับกิจกรรมบ้านบายใจเลี้ยงน้องผึ้งน้องผึ้งที่บินนะครับไม่ใช่น้องผึ้งสองขานะเลี้ยงน้องผึ้งอยู่แบบพอเพียง
นึกว่า นึกว่าเพิ่งสี่สิบห้าโล
<laughs> เลี้ยงน้องไก่ให้อาหารน้องปลาในสระ ศึกษาเรียนรู้ที่นี่ไม่มีอะไรที่มันยิ่งใหญ่เลื่อเลอ perfect ไม่มีมีแต่เพียงเล็กๆน้อยๆที่ผมจะจุดประกายให้คุณจะไปทำต่อได้ในระดับครัวเรือน
อันนั้นอะไรครับ
ผมเน้นว่าระดับครัวเรือนดูสวนงามเดินตามรอยพ่อเมื่อกี้ดรถามว่านี่อะไรใช่ไหมนี่นี่นี่เขานะครับ นี่ตาช่างนะครับช่างเขาครับ
ช่างเขา
เออช่างเขา เออช่างเขาเขาจะว่าเราไปติ้งตองอะไรแบบนี้ก็ช่างเขาเราสบายใจ เออ ไอ้นี่ช่างเขานี่ ที่นี่มีเป็นสวนที่นี่เป็นสวนปาล์มสิบเจ็ดไร่แล้วก็มีสวนผสมอะไรต่างๆรวมแล้วก็เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนก็เราไม่ได้เปิดรับนักท่องเที่ยวอะไรเพียงแต่ในกลุ่มมากางเต็นท์หาบรรยากาศสาย สายอะไรสายเกษตรเครือข่ายเชื่อมโยงของบ้านบ้านหมอพอเพียงหมู่ที่สามนะครับที่นี่นะครับ ก็ยอดสวนอ้ามาดูด้านนี้ครับนี่ไอ้นี่ศัตรูอันยิ่งใหญ่ของชาวสวนเลยนะครับนี่ เนี่ยผมผมดักไว้สองวันเองนะครับเนี่ยแมงวันทองเจาะผลไม้
อืม
อ่ากาวกาวดักแมงวันแล้วก็สารเมทิลยูตินอลติดไว้เดี๋ยวของก็มาเองไอ้นี่ดักผีเสื้อกลางคืน
อื
ไอ้นี่ปุ๋ยหมักนี่ครับเดี๋ยวท่านอ่าปุ๋ยน้ำหมักอ่ามีเลยนะครับเดี๋ยวจะ
ม
เอาไปใช้ได้เลยมีนะครับสองถัง นะครับด้านนี้ผมทำไว้
อันนี้แหละครับ
ไอ้นี่จักรยานปั่นน้ำออกกำลังกาย
อืม
หอบนี้ได้น้ำฟรีได้สุขภาพปั่น
หอบนี้
หอบนี้ก็คือเราปั่นเราหอบอะ
หอบ
หอบนี้ได้น้ำฟรีได้สุขภาพ เออแล้วผมปั่นไว้
สองอย่างแล้ว คำถามมีคำถามขึ้นตลอดเลยนะเนี่ย
ครับผมแล้วก็นี่เอาเรือนพระจำเล็กน้อยก็กินไปไอ้นี่ไอ้นี่เอ่อ เอ่อมะเดื่อญี่ปุ่นไอ้นี่เอาไม่ใช่มะเดื่อญี่ปุ่นมะเดื่อฝรั่งไอ้นี่เอ่อมะเดื่อชุมพรไอ้นู้นต้นตอที่จะไปเพาะมะนาวคาเวียร์เอ่อเสียบยอดไปมีก็ปลูกผักปลูกหญ้ากินแบบนี้ แค่เราเอ่อได้กินผักปลอดสารพิษแล้วก็ให้กับตัวเราเองและคนที่เรารักแค่นี้เราก็คุ้มแล้วทำเศรษฐกิจพอเพียง นะครับนะ
หวานปอเทืองมาเลย
เออหว่านปอเทืองเพราะว่าที่ที่นี่ดินมันไม่ดีก็เลยต้องหว่านปอเทืองเพื่อปรับปรุงดิน
อ๋อ
เออว่าเพิ่งหว่านรอบเดียวนี้ฮะอาเที่ยวด้านนี้ครับด้านนี้เลยปรับสภาพครับ
โอเคไป
อ่าครับผม ปุ๋ยพืชสดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเชื่อ ว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้เป็นประโยชน์เราเชื่อแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจังทุกอย่างสำเร็จครับ นะ อ่ามาเชิญด้านนี้ครับบ้านสวนใบใจ นี่ก็ปลูกผักปลูกอะไรกินไปตามสภาพของตัวเอง นะครับด้านนี้เลยครับ สักหน่อยเดียวมีอะไรไม่มาก
เออเรามีอะไรให้บ้าง
ครับ
อย่างเช่นเขาสามารถมากางเต็นท์ได้ไหม
เอ่อ ครับกางเต็นท์กันมาได้ครับ
แล้วก็เอ่อมาเรียนรู้
ได้ ได้ได้ ครับเรียนรู้วิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงปกติผมก็เป็นวิทยากรอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
บรรยายได้แล้วก็เมื่อวันเด็กอะไรนี้แล้วก็พัฒนาชุมชนก็มากันบ่อยนะครับตรงนี้ผมจะบอกว่าเขตไม่ทำร้ายตัวเองนะมีไอ้ไอ้น้องต่ายถือว่า ไม่ทำร้ายตัวเองก็ทราบดีเนาะ
ครับ
สิ่งเสพติดอะไรก็อย่าเอาไปใส่มันตัวมันเองนะตัวตัวเราตรงนั้นเขียนบอกว่าชีวิตที่พอประมาณจะเบิกบานมีความสุขนะครับพอประมาณเบิกบานมีความสุข นะครับ นะครับ ตรงนี้อ่ะมีอยู่นิดนึงเดินหน่อยเดียวทางนู้นไม่ต้องไป <laughs> มีเลี้ยงน้องพึ่ง นะครับ
ให้ดูนุ่นบันไดคิดตั้นด้วย
เออ ลำไยคิดตันก็มีครับนั่นนะ ลำไยคิดตันไอ้นี่วันเดียวนะครับศัตรูนี่โอ้โหมันเจาะฝรั่งฝรั่ง นะครับมันเจาะ เจาะฝรั่งครับ
ว่าเป็นได้กระตุกตรงไหน
เออลำไยคิดตัน
เนี่ยตอนนี้เหรอ
ครับนั่นน่ะสามสี่ต้นนะลำไยคิดตัน นั่นแหละแล้วก็ไอ้นู่นหงเป่าซือ ครับ
เป็นไงครับลูกมาเป็นไงครับ
ลำไยคิดตันลูกเหมือนมะกอกใหญ่เหมือนมะกอกเป็นเป็นช่อเลย ครับ
โอ้ที่ต้นพันธุ์มัน
นะ
ร้อยใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ตอนนี้เริ่มถูกแล้ว
ครับ
ต้นพันธุ์มันแพงต้นละห้าร้อย
แล้วแล้ว ลูกนี่ขายไงขายเป็นกิโลอ่ะ
โอ้กิโลตัวนี้แปดร้อย ไม่น่ากินเลย ทางนู้นปุ๋ยหมักนะผมจะเก็บใบไม้ใบหญ้าอะไรทำปุ๋ยหมักปุ๋ยหมักไว้ใช้เองเลยใช้ในในบ้านเองเลยนะ อ่า หกสิบเจ็ดครับผม
อ๋อ
ครับหกสิบเจ็ด
ก่อนหน้านี้ทำไทยประกันมาก่อน
ได้ครับ <laughs> รู้อีกด้วย
มีคนกระซิบมา
เหรอ
ทีมงานกระซิบ
เอ่อ
แล้วมีตรงไหนต่อ
อ่าตรงนี้ปุ๋ยหมักไม่ต้องไปก็ได้อ่าไอ้นี่ผมสภาพดินไม่ดีอ่ะผมก็เลยต้องเอาปอเทืองลง
อ่าโอเค
ตรงด้านนู้นก็มีพวกเอ่อกระทกลกอะไรพวกนี้ด้านนู้นอ่ะ
อืม
สวยงามมากเลยเนี่ย
ด้านนู้นลองกองครับผมอ่าด้านนี้หน่อยครับ อ่าด้านนี้ ปกติผักหญ้าจะเยอะกว่านี้ นะไม่มีครับปลูกไว้กินไป แล้วก็
เด่นมีอะไรครับพี่
เอ่อก็มีเนี่ยลำไยคิดตันมะนาวคาเวียอะไรพวกนั้น
ก็ต้นปาล์ม
<laughs> ครับต้นปาล์ม เออ
นู่นมีเผาถ่านด้วย
ครับนี่ ไอ้นี่ไอ้ถั่วกาหยีถั่วกาหยีไอ้ไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นึกไม่ออกแล้วนี่ถั่วกาหยี
เอาไปทำอะไรครับ
แกงส้มอร่อยครับ
ถั่วกาหยี
ถั่วกาหยี
แกงส้ม
อะไรนะหมอผม
ยันอะไรนะ
ไม่ใช่ ครับอยู่นู้นครับอยู่อยู่ตรงนู้นมีมีอยู่ครับอ่าเดินดูตรงนี้หน่อยเอามามาด้านนี้ด้านนี้นี่นี่ผมแบบนี้ ก็คือเป็นประโยชน์ผมก็จะมาทำหมดนี่ก็คือเตาของผมนะ เตาเตาเตาฟืนอ่าเตาฟืนไร้ฟันเนี่ยผมก็จะใส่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 ไอโครงสร้างของมันนี้มันจะเป็นเอ่อเหล็กสองชั้นมันมันจะเผาไหม้แล้วก็แก๊สมันจะเอาฟันมาเผาไหม้เป็นแก๊สอีกก็เขาเรียกว่าเตาฟืนไร้ฟันผมก็ใช้อยู่ก็ทำเองนะ
อืม
เออเศษเศษไม้เศษอะไรเล็กๆเนี่ย
ไม่ดำมองไม่ดำ
นะ เอ่อดำมั่งนิดหน่อยดำมั่งนิดหน่อยเนี่ย
ไล่ฟันก็คือไม่มีฟันเหรอพี่
ไร้ฟันช่วงแรกมีฟันอ่าไร้ฟันนะ เผาไหม้อันนี้
แสดงว่าแก่แล้วเลยฟัน
ไร้
ควันนาง
เออไร้ถูกควันเปล่า
อันนั้นคือไร้ฟันนั่นไร้ฟัน
เอาด้านนี้ครับมีเล็กๆน้อยๆก็ชำกันไปอะไรกันไป เออ นี่ก็ปลูกไปตามพืชตามอะไรก็ว่ากันไป นะ เนี่ยอ่านก็มาจากคอกนี้แหละ
อื
เลี้ยงเอง
ม
ไอ้นี่ไอ้นี่คนเอาถ่านครับ เพราะว่า ไอ้ไอ้ต้นไม้ลองกองมันอยู่ในป่าป่าปาล์มนี่มันไม่ดีผมก็มาเผาถ่านถ่านผมเผาเงี้ย นะ คือวิถีชาวบ้านผมก็เผาไป ไม่มีอะไรมากมาย ก็ใส่ไป วันหนึ่งได้ใช้เลย
ไม้ใส่ใส่ใส่
เอาไม้ใส่ไปแล้วก็จุดไฟ
ข้างล่าง
อ่าข้างล่างก็ไม่มีอะไรแบบนี้ให้ให้ให้ไฟมันเข้าอ่าให้ไฟมันเข้าไป
แล้วก็ปิดเลย
ปิดไม่ได้ปิดเลยปิดเลยครับพอมันติดแล้วปิดเลยอ่าประมาณสักสมมุติเราติดเช้านี่ประมาณสัก ทุ่มทุ่มหนึ่งเราก็ปิดไม่ให้ไม่ไม่ให้ฟันออกเลย
อ๋อ
เช้าก็ใช้ได้แล้วสามกระสอบ
มันก็อบอบในตัวเลย
อบอยู่ในนี้เลยเช้าเราก็มาแล้วสามกระสอบเราได้แล้วนะสามพวกนี้ไม้เศษเล็กเศษน้อย
อืม
ไม้อะไรครับพี่
ไม่ลองกอง
ไม้อะไรก็ได้ดีๆส่วนใหญ่ผมไม่ใช้ลงกองเพราะว่าลงกองในสวนปาล์มผมมันมันไม่ดีแล้วผมก็เลยเอาออก
มันผ่าน
ก็โอเคก็ใช้อยู่เนี่ยใช้อยู่ครับใช้ได้นานดี เนี่ยถังนี้ที่สามกระสอบสอบปุ๋ย วันเดียวใช้ได้แล้ว คนเอาถ่าน นะ ไม้ลองกองครับนี่ผมไม้ลองกองเนี่ยนี่ไม้ลองกอง
เมื่อก่อนอยู่เมืองกาญใช่ไหม
เออ
ไก่ลูก
เออ ผม เลี้ยงไอ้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  แหนแดง แหนแดงกับไก่เลี้ยงไก่ไว้ให้ไก่กินแหนแดงไก่ไข่ที่ทานกันเมื่อกี้อยู่นี่ไก่ไข่อารมณ์ดีไม่มียุงมียาอะไร นั่นนะก็เลี้ยงไป นะ ก็มีเล็กๆน้อยๆตามวิถีชีวิต
ประมาณนี้แล้วก็
<laughs>
เอางี้สุดท้าย
ครับผม
ติดต่อ มาดูงาน
มาดูงาน
มีมีมีค่าใช้จ่ายไหมมีอะไรไหมรับได้จำนวนกี่คนกางเต็นท์ได้ไหม
เอ่อ เอ่อค่าใช้จ่ายในการก็ ก็เราก็ไม่ได้รับเป็นอะไรกิจจลักษณะแบบนั้นแต่ว่าพัฒนาชุมชนเขาก็ให้แบบค่าอาหารค่าอะไรแบบนั้นแหละแต่ว่าถ้าเป็นกรุ๊ปที่ว่าเป็นกรุ๊ปทัวร์อะไรจริงๆตอนนี้เราก็คงยังไม่ถึง
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าเรามันแค่ระดับครัวเรือน
ครับ
มาแค่จุดประกายให้คุณว่าเออกลับไปทำในระดับครัวเรือนนะอะไรแบบนี้แต่ว่าสามารถที่จะเชื่อมโยงเครือข่ายของบ้านหมอพอเพียงได้สมมติว่าหมอ
อืม มีมีอะไรบ้านบ้านหมอพอเพียงทั้งหมดมีกี่จุด
เออบ้านหมอพอเพียงนี้หนึ่งจุดแล้วก็ที่นี่แล้วก็สวนไผ่บ้านดินหอมหงเจริญ
อืม
ก็บางทีมีแขกมาหมอก็ส่งมาที่นี่เออเออมีคนมาพักนะกางเต็นท์นะหรือว่าโฮมสเตย์แล้วก็มีห้องหนึ่งห้องว่างๆอยู่ก็มามาที่เรานี่แหละ
ครับ อืม
ก็เราไม่ได้มากมายอะไรเพราะว่าเราทำด้วยใจรักแล้วก็ทำด้วยแนวทาง วิถีแนวชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงนะเราไม่ได้ทำเป็นอาชีพเป็นอะไรนะถ้าหากว่าท่านผู้ชมสนใจที่จะมาศึกษาดูงานฐานเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจของพอเพียงเนี้ยก็พี่เต้นะครับหมู่ที่เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ เก้า หกยินดีที่จะเป็นไม้ขีดนะครับเพื่อให้เกิดประกายไฟที่ท่านมาดูเพื่อท่านไปต่อยอด ให้เป็นการทำที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ใหญ่โตกว่านี้นะครับก็บอกว่าการทำเศรษฐกิจพอเพียงอย่าเดือดร้อนตัวเอง
ครับ
เดือดร้อนสังคมเดือดร้อนสิ่งแวดล้อมนะครับเราก็ทำตามอัตภาพสุขแบบพอเพียงเยี่ยงคำพ่อสานต่อที่พ่อทำขอบคุณครับ
ครับ
เอ่อ
ติดต่อ